สวัสดีค่ะ แนทนะคะ Good morning ค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามที่เราอยู่ที่โตเกียว วันนี้เดี๋ยวเราจะไปวัดอาซากุสะตอนเช้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวสักบ่ายๆเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูไฟกัน เรานั่งจากกินซ่า นั่งยาวมาอาซากุสะค่ะ โอเค
ドアが閉まります。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめ。
แล้วก็นั่งไปอีกประมาณห้าหกเจ็ดสถานีค่ะ
สิบ
สิบสถานีค่ะ
เก้าถึงสิบ เก้าถึงสิบเก้า
เก้า เรานั่งสถานีที่เก้า ไปสิบเก้านะคะสิบสถานี เดี๋ยวเจอกันที่วัดอาซากุสะนะคะ หนึ่งคนสองพันเยนสองคนสามพันเยน คือเราเจอโคมแดงแสดงว่าเรามาถึงวัดเซนโซจิแล้วค่ะทุกคน ต้องมาถ่ายรูปก่อน เช็คอินให้รู้ว่ามาถึงโตเกียวแล้ว ทุกคนคะเรามาถึงวัดเซนโซจิกันแล้วค่ะนักท่องเที่ยวเยอะมากเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยเนาะ คือแบบบรรยากาศที่คุ้นเคยอะทุกคน ก็จะมีร้านขายของเยอะมากเลยนะคะ ข้างทาง ใครอยากได้เครื่องรางก็มี อยากได้ชุดกิโมโนก็มี กระเป๋ามี เกี๊ยะมี โมจิมี ไอติมมี มีทุกอย่างอ่ะ หน้ากากก็มี ชาก็มี นี่ไงดังโงะก็มี ที่นี่นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก เราจะได้ยินเสียงภาษาไทยมาเป็นระยะระยะ แล้วก็มีเกาหลี มีจีน คือแบบหลากหลายมากค่ะ ใครอยากได้ตะเกียบก็มีค่ะ ตะเกียบอยู่นี่ ตะเกียบลายน่ารักมากอะ จะทำให้คุณกินอาหารอร่อยขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ ดูดิ
ดูมีชาติตระกูล
เออ ดูมีแบบมีชาติมีตระกูลในการกินอาหารน่ะ พัดนะคะ หรือว่ากระเป๋าก็มี ร้านพัดจะเป็นร้านนู้นนะคะ ร้านพัด นี่ไงชุดกิโมโน เยอะมาก
ยูกาตะ
ขนม รองเท้าเกี๊ยะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในวัดกัน เมื่อกี้เราเดินผ่านโซนที่มันเป็นร้านค้ามาแล้วเนาะ ก็จะเจอคนใส่ชุดยูกาตะเยอะเหมือนกันเนาะ ชุดกิโมโนอะไรอย่างเงี้ย ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันค่ะ จะเป็นจุดที่เขามาให้เสี่ยงเซียมซีขอพรกันด้วย เราไปลองกันไหม ขอพรเราไม่รู้อะไม่รู้ว่ามันจะแปลว่าอะไร
ไม่
ค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลกับทริปนี้ของเราแล้วก็ ทั้งกับกับชีวิตเราด้วย <laughs> ตามมาเลยค่ะ นี่นะเราก็จะมาซื้อเทียนกัน
เอาทูบ
สองร้อยเยนค่ะคู่สองร้อยเยน ได้มาแล้วค่ะธูป แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็น ที่ให้จุดธูปจริงๆเราอะแอบดูน้องเขา เขาเอาด้านสีเขียว จุด อ๋อมันเป็นอย่างนี้ เขาจุดกันแบบนี้ถ้าเป็นที่ไทยก็จ่อไปแล้ว เสร็จแล้วก็ แล้วที่นี่นะคะเขามีความเชื่อว่าให้เรากวักควันธูปเข้าหาตัวเพื่อจะได้เอาสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวเราค่ะ อืมควัน เอาเลยมา มา เอาไปเลยเอาไปให้ทุกคนด้วย ล้างมือแล้วจุดธูปแล้วเข้าไปในโบสถ์กัน
ทำบุญด้วยเหรียญห้านะ เพราะว่าห้าเป็นคำว่าโกะมันคล้องกับคำว่าโชคดี เออ
ให้เราผูกกับอันนี้ แปลว่าใบมันไม่ดี แล้วเขาผูกยังไงอ่ะ นี่คือไก่ทอดที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ หกร้อยเยนค่ะ แถวยาวมาก แล้วเขาก็ห้ามเดินกินด้วยนะ ต้องแบบว่าอยู่ในบริเวณ ลองมาลองดูกัน อืม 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 กรอบมากเลยอะ อืม อืม
สำหรับร้านไก่ทอดเมื่อกี้นะ ก็ถ้าเราเดินจะเข้าวัดเซนโซจิเนี่ย ก็จะอยู่ทางตรอกทางด้านซ้าย ที่เป็นหน้าตาอย่างนี้ จุดสังเกตคือปากซอยจะมีร้านอุด้ง ก็มีตู้น้ำ เดินเข้าไปร้านอยู่ด้านซ้าย
เราเสร็จจากที่วัดเซนโซจิเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แวะกินอะไรกันนิดหน่อย ซึ่งทุกร้านเนี่ย เวลาเราแวะซื้อของกินนะ เขาจะมีโซนเอาไว้ให้แบบลูกค้ากินตรงบริเวณร้าน แล้วก็ห้ามออกนอกบริเวณร้าน พอกินเสร็จปุ๊บก็ต้องทิ้งขยะ ให้เรียบร้อย คือคุณจะมาแบบเดินซื้อแล้วถือกินเดินเที่ยวอย่างเงี้ยไม่ได้ ห้าม เพราะว่าที่เนี่ยเขาแบบ สะอาดเป็นระเบียบมาก คุณซื้อกินร้านไหนก็ต้องยืนกินณบริเวณที่ร้านนั้นนั้นเขาจัดเอาไว้ให้ค่ะ สุดยอดเลย เมื่อกี้นะคะ เราเดินมาเลยวัดอาซากุสะมาหน่อย แล้วก็จะมาที่ริมแม่น้ำกันค่ะ เราจะเดินไปที่ริมแม่น้ำซูมิดะกันค่ะ เดี๋ยวเราข้ามถนนกันก่อน
ครับ
เฮ้มาแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะ ก็เราต้องสั่งอาหารจากตู้นะ พอกดสั่งแล้วมันก็จะได้เป็นแบบบัตรอย่างนี้มา เออ แล้วเนี่ยคือเซตของเรา หนึ่งพันสองร้อย เยนค่ะ โอ้ดูดีไหม เป็นโซบะ แล้วก็มีเทมปุระ นี่นะคะ แล้วเขาก็มีน้ำให้ด้วย นี่ไปกินน้ำได้เลย สั่งมีแก้ว ตะเกียบอยู่นี่ นี่ นี่ค่ะ สั่งเองจากในตู้นะ กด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  โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัว เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะพาไปเที่ยวไหนต่อค่ะ